นี่แหละครับคือความเลวของนายประวิน ชวนคนอื่นให้มาทำเรื่อง เลวระยำต่ำช้าแต่ ถึงเวลาที่ตัวเอง จะมาช่วยเหลือคนอื่นตัวเอง ไม่สนใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเวทินชาติกุลครับวันนี้ Talk to Way Special 9 กันยา 2563 ครับ เรื่องที่จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ผมคิดว่าควรจะต้องพูดควรจะต้องย้ำควรจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน เพราะขณะที่ มีการ เชิญชวนมีการป่าวประกาศมีการ เรียกร้อง ให้ คุณค่า ของเสรีภาพ ของประชาธิปไตย มีน้ำหนักมากกว่าสิ่งอื่น กลับกลายเป็นว่า มีคนอ้างเอาหลักการเสรีภาพและหลักประชาธิปไตย ไปก้าวล่วงไปละเมิดไปคุกคามบุคคลอื่น กระทั่งถึงสถาบัน พระมหากษัตริย์ อันนำมาสู่ประเด็นของความละเอียดอ่อนที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นในสังคม และที่สุด ผลของการก้าวล่วงละเมิดนั้นก็เลี่ยงไม่พ้นการที่จะต้องมีการ ฟ้องร้องดำเนินคดีความกัน แต่เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ แน่นอนครับมาจากกรณีของการฟ้องร้อง อันเนื่องมาจากฝ่ายที่ ร่ำร้องเพรียกหาเสรีภาพนั้นเนี่ยไปก้าวล่วง แต่ เมื่อถูกฟ้อง เมื่อสำนึกผิด ฝ่ายที่ถูก กระทำฝ่ายที่ถูกล่วงละเมิดฝ่ายที่ถูกคุกคามก็พร้อมที่จะให้อภัยนี่แหละครับคุณค่าของสังคมไทยคุณค่าของประเพณีวัฒนธรรมแบบไทยๆซึ่งอยู่เหนือหลักเสรีภาพหรือหลักประชาธิปไตยที่หลายคน ฝันใฝ่ว่าจะอยากเห็นใน รุ่นนี้ เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม แน่นอนครับ ความเลวร้ายต่างๆเนี่ย ของการคุกคามล่วงละเมิดคนอื่นเนี่ยต้นตอส่วนใหญ่เนี่ยมาจากกลุ่มใน Facebook ที่เรียกว่า Royalist Marketplace ซึ่งตอนนี้ถูกปิดไปแล้ว และก็ไปเปิดใหม่ เปิดใหม่ขึ้นมาก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นแต่ ความเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้ คึกคักเหมือนเดิมแล้ว คำว่าคึกคักในที่นี้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีการ ชักชวนโจมตีใส่ร้ายบุคคล ไอดอลดาราจนถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จแต่ตอนนี้ หลังจากที่ มีกลุ่มไทยภักดีไปยื่นหนังสือต่อสถานทูตญี่ปุ่น ความเคลื่อนไหวของนายปวินซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม Royalist Marketplace ก็ดูจะ มีอาการหยุดชะงักไป ชั่วขณะและก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะแน่นอนครับ สิ่งที่นายประวินทำอยู่นั้นกระทบกระเทือนกระทบกระทั่ง ต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่น และ กระทบกระเทือนต่อ ความสัมพันธ์ อันยาวนานของพระราชวงศ์ของทั้งสองแผ่นดินด้วย ถ้า สถานทูตญี่ปุ่นหรือรัฐบาลญี่ปุ่นเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นแน่นอนครับที่ซุกหัวนอนของนายประวินก็จะ ไม่มีอยู่ในญี่ปุ่นอีกต่อไป จึงทำให้นายประวินต้อง เคลื่อนไหว ด้วย ท่าทีที่ดูแล้วระมัดระวังขึ้น ประเด็นต่อมาก็คือว่า เรื่องของเรื่องคือนายประวินเนี่ยไปชักชวน ให้คนที่ไปตามตัวเองอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับ ไปเที่ยวถล่มคนนู้นไปทัวร์ลงคนนี้ จนมาถึงกรณีหนึ่ง ผมเล่าย่อๆก็คือว่าไปชักชวนคนเนี่ยให้ไปรุมถล่ม อดีตท่านทูต คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่จงรักภักดีและก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นในทางที่ตรงข้ามกับฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตยอยู่เนืองๆปรากฏว่าหนึ่งในคนที่ไปร่วมขบวนไปโจมตี ก็คือคุณฮาร์ทซึ่งเป็นนักร้องชื่อดัง ไปล้อเลียนไปโจมตีด้วยข้อความอย่างไรผมไม่เอามาพูดซ้ำนะครับ แต่สุดท้ายแล้วท่านทูตตัดสินใจจะฟ้องร้อง ทุกคน ที่ เข้าไปก้าวล่วง ต่อท่านไปคุกคามต่อท่านหรือไปล้อเลียนทำให้ท่านเสียหาย โดยมีข้อแม้เงื่อนไขว่า ถ้าคนเหล่านี้ สามารถทำให้นายประวินเนี่ยมาขอโทษได้ ก็จะ ถอนฟ้อง ปรากฏว่าคนที่ถูกฟ้องซึ่งหนึ่งในนั้น มีคุณฮาร์ท นักร้องนะครับสุทธิพงษ์เนี่ยนะวงเบิร์ดกับฮาร์ทเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมชอบฟังเพลง ของวงนี้เขาเพราะเป็นนักร้องดูโอที่มีชื่อเสียงมาก ในยุคนั้น คุณฮาร์ทก็ไปร่วมขบวนและโดนฟ้องด้วย ปรากฏว่า อีกคนที่ถูกฟ้องเนี่ย กลายเป็นว่าพยายามจะไปบอกปวินว่า เฮ้ยมาขอโทษหน่อยช่วยกันหน่อยปวินไม่สนใจใยดีนี่แหละครับคือความเลวของนายปวิน ชวนคนอื่นให้มาทำเรื่อง เลวระยำต่ำช้าแต่ ถึงเวลาที่ตัวเอง จะมาช่วยเหลือคนอื่นตัวเอง ไม่สนใจ ปล่อยให้คนที่ถูกฟ้องเนี่ยเผชิญชะตากรรมอยู่ด้วยตัวเองทุกคนก็ต้องบากหน้าเข้าไป ขอพบท่านทูต และก็กล่าวขออภัย จนมาถึงนายสุทธิพงศ์หรือคุณฮาร์ทนี่ด้วย สิ่งที่ ปรากฏ แทนที่จะเกิด ความเรียกว่าเฮ้ยเอาเป็นเอาตายกัน ไม่ได้แล้วมึงมาคุกคามกูก็ต้องเอามึงให้ถึงที่สุดปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ ฝั่งหนึ่งอ้างประชาธิปไตยแต่ไปคุกคามคนอื่นฝ่ายที่ถูกคุกคามเมื่อมีคนสำนึกผิดมาขอโทษ กลับยอมให้อภัยมีเมตตาต่อผู้ที่มาทำร้ายตัวเอง ท่านทูตโพสต์ไว้ว่าอย่างนี้ครับผมอยากเอามาอ่านให้ชัดๆช้าๆเราจะได้ทำความเข้าใจไปด้วยกัน สำคัญมากนะครับตรงนี้ ท่านบอกว่า ท่านเนี่ยถือคติว่าคนไทยเราเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันได้แม้จะมีความเห็นต่าง เราเนี่ยคอมโพรไมซ์กันได้คือประนีประนอมกันได้ ไม่ถึงขั้นจะต้องเอาเป็นเอาตายกัน ท่านก็บอกอีกครับว่าเสรีภาพนั้นต้องมีขอบเขต มีขอบเขตไม่พอครับต้องมีมารยาท ต้องไม่ระราน เพราะแก่นแกนที่สำคัญที่สุดของความเป็นประชาธิปไตย คืออะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับ คือความมีมารยาทครับ ถามว่าทำไมความมีมารยาทถึงสำคัญ เพราะนั่นคือการแสดงความเคารพความเห็นต่างของผู้อื่น อย่างสุภาพและมีเหตุมีผล นี่แหละครับคือหัวใจของความเป็นประชาธิปไตยซึ่งฝ่ายที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยฝ่ายที่เรียกตัวเองก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยโทษนะครับแม่งไม่เคยมีเลย อ่ะกลับอารมณ์ปรับนิดนึงผมอารมณ์ของจะขึ้นแล้วนะฮะ ท่านยังบอกอีกครับท่านทูตนะครับบอกว่า ผมให้อภัยคุณฮาร์ทคือท่านทูตให้อภัยคุณฮาร์ทนะครับเพื่อที่จะสื่อสารไปยังคนทั้งสองขั้วสองกลุ่ม ที่กำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยว่าถึงจุดหนึ่งแล้วคนไทยเราจะต้องคุยกันได้แบบมีอารยชน อย่างเป็นอารยชน ไม่ใช่อานารยชนซึ่งพร้อมที่จะ ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายพร้อมที่จะใช้ความเป็นมนุษย์สันดานดิบบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้าเข่นฆ่าทำลายล้างกัน ท่านพูดอีกครับว่า ไม่จำเป็น ที่จะต้อง ห้ำหั่นฆ่าฟันกันจนตาย คนไทยทุกคนมีศักดิ์ศรีในความเป็นคนเท่ากัน เมื่อทำผิดแล้วรู้ว่าผิด ท่านก็พร้อมที่จะให้อภัย นี่แหละครับ ท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับ สังคมที่เน้นเรื่องเสรีภาพ สังคมที่เน้น หลักของความเป็นประชาธิปไตย อเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษเป็นยังไงครับ มีเสรีภาพเรียกร้องเสรีภาพจนถึงขนาดว่าจะต้องมีเสรีภาพในการไม่ใส่แมสเพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 สุดท้ายแล้ว ความวิบัติความล้มตายความเสียหายก็เกิดขึ้นกับสังคมตัวเอง ขณะที่สังคมไทย สังคมตะวันออก สังคมที่มีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่ง วันนี้นะครับท่านทูตได้พิสูจน์ให้เห็นให้ประจักษ์แล้วว่า เมตตาธรรมนั้นอยู่เหนือประชาธิปไตย นี่แหละครับคือสิ่งที่สังคมไทย เราอยากให้มีเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่อ้างเรื่องเสรีภาพประชาธิปไตย แล้วต้องมาห้ำหั่นกันจะเป็นจะตาย นี่ครับเมตตาธรรม ความเมตตาอยู่เหนือหลักประชาธิปไตย สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย